อุ้ยดีใจมาก เพราะว่าเอ่อตอนแรกมันก็ดูแบบเนาะด้วยด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หยุดยาวอีกตอนวางก็คือมันต้องเอาคิวของอิงฟ้ากับลำไยเป็นตัวตั้งเนาะเพราะว่าวันที่เขาว่างพร้อมกันมันเป็นวันนี้
เออ
แต่ก็พอดูในงานแล้ว
อืม
happy ครับโหยแฟนคลับต่อคิวรอดีใจมากเลยครับ
อ่า อ่า
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จเลยกับครั้ง
ถือว่า
โอ้ย
แรก
สุดๆแล้วครับ เพราะว่า ใช่ใจชื้นเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น The Grand Face เนาะมันเป็นชื่อใหม่แล้วถูกถูกต้องแหละมันเป็นสาม สามจักรวาลรวมกันก็จริง แต่ว่ามันคือชื่อใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นการจุดจุดพลุครั้งนี้ถ้าถามว่าเอ่อมันเป็นเป็นสารตั้งต้นที่ดีไหมมันดีแล้วครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูต่อครับว่ามันจะเป็นอะไรต่อไปครับ
เฮียอย่างอย่างที่เฮียบอกไปถ้าครั้งเนี้ยมันเป็นสารตั้งต้นที่ดีในอนาคตมันแบบมีโอกาสไหมที่จะแบบทำเพลงขึ้นมาใหม่สักหนึ่งเพลงแล้วเป็นการ
ครับ
featuring กันของสามจักรวาลอย่างแบบเอ่อหมอลำไอดอลอย่างเงี้ยทางมิสแกนแล้วก็ทาง
โอ้
ไหทองคำ
ไหทองคำ
เป็นเป็นคำถามที่เหมือนกับไปนั่งถามเรามาก่อนแล้วมาถาม <laughs> มีแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในห้างกับผมก็เป็นเสี่ยวกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็พี่ณวัฒน์ก็เป็นบอสที่เราเป็นไอดอลของเราทั้งสองคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นง่ายมากเลยครับแล้วแล้วบอสเองก็บอกแล้วว่าอยากจะทำอะไรแบบนี้
เออ เออ อ่า
อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่คุยอยู่อย่างเช่นคุณหมอข้าวโพดอย่างเงี้ยฮะเขาก็อยากจะร้องเพลงในแนวเขาแต่ว่าใส่ดนตรีอีสาน
อืม อ่ะ
รอดูเลยฮะแล้วก็มารอดูว่าลำไยจะอะไรยังไงเดี๋ยวมีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่า หลังจากวันนี้จะเกิดขึ้นที่ไหนยังไงต่อบ้างคะเฮียโปรโมทหน่อย
ครับ โอ้ก็อย่างที่บอกนะตามตามที่โปรโมทไว้ก็คือจะมี อยุธยาเนาะแล้วก็เซ็นทรัลบางนาแล้วก็จันทบุรีแล้วก็
อืม อ่า
อีกที่หนึ่งน่าจะเป็นชลบุรีนะฮะถ้าจำไม่ผิดครับผมเดี๋ยวดูติดตามกันได้เลยครับแต่วันนี้มาสนุกกันก่อนเพราะว่า จอยมาก <laughs> เมื่อกี้แค่เปิดวงแรกก็โหคนแบบทะเลดาวเต็มเลยอ่ะ
อ่า อ่า
ชอบมากเลยครับ
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องเฮียบ้างค่ะ
<laughs> ครับ เรื่องเฮียเหรอครับมาได้ครับ
ล่าสุดไลฟ์สดค่ะเฮียเกิดอะไรขึ้นคะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด เหมือนมีอารมณ์นิดนึงเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่เคยโกรธเลยนะจริงๆตั้งแต่อยู่วงการหมอลำมาผมว่าครั้งนี้ผมรู้สึก fail สุดเลยอ่ะ
เออ
มันมัน fail เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเรียกนะฮะ เต้าข่าว
อืม
โดยที่เหมือนแบบรู้ทุกเรื่องเลยอ่ะเหมือนอยู่ใต้เตียงเราเลยนะแต่ว่า
อ่า
เหมือนมโนไปเองจนจนจนผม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 ไม่ได้ผมแคร์เสี่ยวผมเพราะว่าการที่ทุกๆคนคอมเมนต์แบบนั้นน่ะหรือพูดแบบนั้นน่ะโอ้น้ำหยดโดนหินน่ะมันยังก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะถูกไหมฮะขนาดเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะหรือเป็นแฟนกันน่ะถ้ามีคนมามาแซะหรือมาพูดแบบให้มันแบบแตกแยกอ่ะมันก็ยังเกิดขึ้นได้เลยอ่ะแล้วผมกับเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันเองอ่ะถูกไหมฮะผมผมแคร์เพื่อนการที่ผมมาไลฟ์สดไม่ได้แบบว่าเฮ้ยผมแคร์คำพูดของของอวตารไม่ใช่
อ่า อ่า
ผมแคร์เสี่ยวผมกับซอนุชเพราะว่า สิ่งที่พูดคือเหมือนบอกว่าผมเนี่ยไปเป็นเหมือนกับ ไปดึงศิลปินจากวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มาให้อีสานนครศิลป์
อ่า
ซึ่ง ซึ่งลองคิดดูดิฮะว่าน้องคนที่พูดถึงเนี่ยผมยังไม่รู้จักชื่อจริงเขาเลยและยังไม่เคยคุยกับเขาเลยแล้วก็เอาง่ายๆมากเลยครับถ้าเกิดผมจะต้องเสี่ยงอะไรแบบนั้นน่ะความสัมพันธ์ที่ดีกับเสี่ยวโจกับซ้อนุชกับเสี่ยนนท์กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยรู้จักเลยอ่ะแค่นี้คุณก็รู้แล้วผมต้องเลือกเอาอะไรเพราะว่าทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อีสานนครศิลป์ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้ผมผมอยู่เพราะผมมีความสุขอยู่กับเพื่อนผมคือบอสโน้ตอยู่กับเสี่ยวผมคือบอสโจ
อ่า อ่า
มันไม่ได้มีเรื่องของของธุรกิจเลยด
อืมั
งนั้นผมจะดึงมาวงอีสานนครศิลป์เพื่ออะไร
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะว่าเออถ้าเกิดเด็กคนนี้ดังอยู่แล้วนึกออกไหมฮะหรือว่าเป็นอุ๋งอิงเออเฮ้ยนึกออกไหมฮะ
อ่าอ่า
คือมันไม่มีเหตุและผลอะไรเลยอ่ะแล้วก็โอ้โหไปเขียนเป็น story เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะเนี่ยน้องเขาเอ่อ อันนี้อันนี้ผมโกรธสุดเลยคือน้องเขาว่าถูกวางตัวเป็นนางเอกแล้วถ้าผู้ใหญ่อีกฝั่งหนึ่งไม่ดึงไปน้องจะมันมีเหตุผลอะไรที่น้องจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอีสานนครศิลป์น่ะไม่เคยมีดีลเลยและที่สำคัญคืออีสานนครศิลป์เปิดออดิชั่นออดิชั่นนั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ผ่านและไม่ผ่านนะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะเสี่ยงมาทำอย่างเงี้ยมัน นึกออกไหมฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมโนอะไรไปขนาดนั้นคือมโนได้ครับผมไม่ได้ว่าแต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันทำให้ คนที่เขารักกันทะเลาะกันน่ะผมว่ามันไม่ดีฮะอย่าสร้างบาปเลยถูกไหมฮะ
เฮียมันเป็นเหมือนเพราะเป็นพอช่วงที่ผ่านมามันมีการ
อืม ครับ
ลงจากวงเปลี่ยนวงอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามันถึงแบบมีผลกระทบมาถึงเฮียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนาะมันเหมือนอะไรก็ลงที่เฮียเฮียก็งงเหมือนกันว่า คือเฮียไม่ได้เป็นคือคือการทำวงหมอลำของเฮียไม่ได้บอกว่าจะมาทำหมอลำเพื่อขายอีสานหรือขายหรือแข่งกับพ่อพ่อแม่แม่เจ้าของวงในอีสานทำทำวงหมอลำเพื่อที่จะส่งออกให้ต่างภาคและต่างชาติเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดผมออกจากวงจรนี้ได้เลยผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่
อ่า
ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมตกใจมากเลยนะปกติหมอลำลงอะครับวงหนึ่งสองคนสามคน
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะแต่ปีนี้คือแบบเขาเรียกว่าลงกันทั้งเออเป็นเป็นเป็นแต่ก็ ผมว่าอะไรอะไรที่เกิดขึ้นแล้วว่าดีเสมอแล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีการ ลงก็จะทำให้มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นและ ผมเชื่อเหลือเกินนะว่าสมัยนี้อะไรที่มันใหม่มันสดอ่ะมันน่าสนใจนะดูดิอุ๋งอิงเอ่อคอปเตอร์เอ่อซีแกม
อ่า
เอ่ออาไอ ดวงใหม่หมดเลยครับที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วทำให้คนมีความสุขเต้าหยองเงี้ยถูกไหมฮะเพราะนั้นผมว่าอะไรแบบนี้ยังมีเยอะในผืนของหมอลำและมีโอกาสที่เขาจะ เอ่อส่องประกายอีกขึ้นเยอะมากเพราะนั้นการที่เปลี่ยนถ่ายอะไรแบบนี้อาจจะทำให้เป็นสิ่งดีทำให้ดาวดวงใหม่เกิดขึ้นเยอะขึ้นครับ อันนี้ในมุมมองผมนะผมมองอย่างนั้นครับ
พอได้ระบายออกมาณวันนั้นสบายใจขึ้นไหมคะเฮีย
ครับ หมายถึงว่าเรื่องไลฟ์สด
เรื่องที่ไลฟ์สดอ่ะ
จริงๆเป็นคนไม่ชอบ aggressive เนาะเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบชอบอารมณ์อารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอร้ายแล้วก็มานั่งรู้สึกเออทำไมเราต้องเราต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันรู้สึกว่าทำไมวงการหมอลำชอบอะไรที่แบบต้องฟาด
ดราม่า
อ่า
ต้องดราม่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากทำไมถึงมันถึงไม่ได้สนใจกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าชอบให้มันเป็นดราม่าอ่ะได้เดี๋ยวจัดให้
อืม
คือความรู้สึกนั้นคือแต่ถามว่าตอนนั้นไม่ได้แบบว่าทำสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าแคร์เพื่อนจริงๆแคร์เสี่ยวเพราะว่ากลัวเสี่ยวแบบไม่เข้าใจผมเชื่อแหละใจคนน่ะนึกออกไหมมันเห็นคอมเมนต์เยอะๆอ่ะเป็นเราเรายังหวั่นไหวเลยอ่ะเราก็แค่เป็นห่วงว่าเอ้ยแต่ว่าได้โทรคุยกันแล้วหรือว่าได้เจอหน้าคุยกันวันนี้ก็เพิ่งคุยกันเพราะว่าเรื่องคายอ้อเนาะเพราะตอนนี้ชีวิตเขาแบบคายอ้อคายอ้อก็บอกเฮ้ยเสี่ยวไม่ต้องอันนี้เขาพูดนะเราสองคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเรื่องนี้เราไม่มีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยสบายใจบอกว่าเอ้ยแต่เข้าใจแหละเพราะว่าสถานการณ์หรือว่าโซเชียลมันตีมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราต้องแคร์แหละต้องต้องต้องเคลียร์ให้จบไม่งั้นผมไม่โอเคครับใช่ผมจะเป็นคนแคร์เรื่องความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นที่ตั้ง
อ่า อืม
เพราะเรื่องนี้เงินซื้อไม่ได้
อ่า
เพราะนั้นผมจะแคร์มากไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ช่างครับ
พอได้โทรคุยแล้วมันรู้สึกสบายใจ
ครับ สบายใจครับสบายใจซึ่งซึ่งซอกับเสี่ยนนท์แล้วก็บอสโจเขาโอเคกับผมมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับใช่
เพราะว่าคนรู้ว่าเฮียเป็นคนยังไงอะ
สบายใจ ใช่ครับใช่แต่ก็ถูกไหมถ้าเกิดเราไม่เคลียร์หรือเราไม่ได้เราไม่ออกมาพูดเงียบไปอย่างเดียวมันก็ทุกคนคิดได้หมดอ่ะเราเป็นห่วงง่ายอ่ะ
จะ มันจะกลายเป็นแผลในใจ
ใช่ครับแผนในใจถูกสบายใจครับสบายใจ
อยากบอกอะไรกับพวกอวตารไหมคะที่แบบจะคิดจะทำอีกอะไรอย่างเงี้ยคอยปั่นไม่หยุด
ไปปั่น
ผมผมมองผมมองว่าจริงๆสังคมหรือว่าโซเชียลหมอลำอ่ะมันเป็นมันเป็นสีสันแหละแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นประเด็นแล้วทำให้คนทะเลาะกันน่ะก็เอาเป็นแบบหยอกๆให้มันเกิดความแค่สนุกสนุกหรือว่าทิ้งท้ายด้วยความสนุกมันตลกมันมันสามารถทำให้เกิดเป็นสีสันแต่ว่าเสริมสร้างด้วยความสนุกได้แต่ถ้าเกิดมันซีเรียสเกินไปหรือว่ามันดูจริงจังหรือดูแบบเหมือนแบบชักแม่น้ำทั้งห้าเกินไปอ่ะคนทะเลาะกันได้จริงๆนะฮะเพราะถ้าเกิดคนทะเลาะกันมากๆเนี่ยสุดท้ายหมอลำจะแตกเนาะเพราะว่าจริงๆหมอลำต้องต้องอยู่ด้วยกันครับมันเป็นมันเป็นองคาพยพมันต้องอยู่จับมือซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้คนต่างภาครักเราให้ได้อันนี้คือจุดประสงค์หลักของเฮียจริงๆครับผม